สวัสดีครับ บ่าวเฒ่านำโชคสวัสดีเด้อครับผม มาตามต่อครับแนวทางของอาจารย์ชัยสารคามครับผมแนวทางล่างเด้อพี่น้อง งวดวันที่16ธันวาคม64ครับงวดที่ผ่านมาครับแนวทางของอาจารย์ชัยสารคามครับแนวทางล่างครับหลักสิบหลักหน่วยอาจารย์ก็ถือว่ามาตรงๆนะครับผม82ครับผมครับอาจารย์ให้หลักสิบมา789ครับแต่ว่าอาจารย์ไปเด่นให้เก้ากับเด่นเก้าล่อง7เด้อพี่น้องครับอาจารย์จับคู่ให้หลักเก้าครับผมครับหลักหน่วยครับอาจารย์ให้มา2 3 4ครับหลักสิบมา8หลักหน่วยมา2ครับ มาตามกันต่อในงวดวันที่16ธันวาคม64ครับ แนวทางหลักสิบหลักหน่วยนี่แม่นเด้อพี่น้องครับผมครับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องครับถ้าชอบก็จะได้ไปหาซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับผมครับไปฟังนำกันครับอาจารย์ชัยสารคามครับผม สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับแอดมินบ่าวเฒ่านำโชคครับผม
ครับผม
มาตามแนวทางเลขล่างต่องวดวันที่16ธันวาคม64ครับอาจารย์
ครับ
ครับ อาจารย์
ครับผม
งวดที่ผ่านมานี่หลักสิบนี้แม่นนะครับผม หลักสิบหลักหน่วยครับ
ครับ ครับตัวนี้เดินดีครับเดินมายาวมากเลยครับมันจะใช้ถุงต่อครับคุณ
ครับอาจารย์
ครับ
งวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้หลักสิบ7 8 9นะอาจารย์นะ
ใช่ครับผมเราก็จะออกเก้าแบบเชื่อ
8 ครับ
ครับ
8ก็มาตรงๆหลักสิบแต่อาจารย์ไปเน้นให้หลัก9งวดที่ผ่านมา
จะออกเก้าเสียเส้นเลยเนี่ย
ครับอาจารย์หลักหน่วย2 3 4 2ก็มานะอาจารย์นะ
ครับ
แต่อาจารย์ไปเน้นหลักหน่วยงวดที่ผ่านมาไปเน้น4 9กับ4ครับผม
ครับ
อาจารย์จับหลัก9ให้92 93 94
ครับ
ถ้าจับหลัก8ก็82 83 84 82นี่ก็มาตรงๆนะอาจารย์
เขาจะจับแปดแล้วถือว่ามันแปดมันอยู่บนอยู่แล้วผมได้แปดบนไงเลยคิดว่าแปด
ใช่ ครับผม
หรือ ว่าแปดอยู่บนเนี่ยมันมีแปดแปดล่างไม่มีหรือปิดเก้าไปเลยอย่างเงี้ย
ครับ
กลายเป็นว่าแปดบนแปดล่างไปเลยโอ้โหว่าต้องข้างล่างเลย
ครับผม อาจารย์งวดนี้ล่างได้แล้วใช่ไหมครับผม
ครับ
ครับ ล่างนี้
เด่นล่างใช่ไหม
ครับล่างครับผม
เด่นล่างเด่นหนึ่งนะ
เด่นล่างเด่นหนึ่งครับผม
หนึ่งนะมาแน่นอนเลยนะ
เด่นหนึ่งครับอาจารย์
หนึ่ง ครับรองหก
ครับ เด่นหนึ่งรองหกครับ
ครับผม
ครับผม
ส่วนสองตัวเด่นมี15ตัวพิเศษเด่นนะ15เด่นที่สุดเลยนะ15 15นะครับ
ครับผม15ตัวเด่นครับอาจารย์
ตัวรองก็มี14กับ17
ตัวรอง14กับ17ครับผม
ตามสูตรนะจับตามสูตรนะ
ครับ อ่า
ที่ว่ามาตัดตามสูตรเลย
ครับผม
ถ้าออกตามนี้ถ้าออกตามนี้นะโอเค
ครับ
ถ้าไปกลับไม่ชอบก็จับเอาในนี้นั่นนะจับเอาเองเลยทีนั้นนั่นแหละ
อ่า อาจารย์
แต่ผมตั้งสูตรต้องได้หนึ่งนะหนึ่งแน่นอนเลยชัวร์
ครับ
ไปวิ่งหนึ่งด้วยที่ตัวหนึ่งแล้วจับหลายๆจุดจนไปก็ได้หนึ่งอีก
อ่า ครับผม
สงสัยหนึ่งมาแน่นอนตัวนี้
ครับ
ครับ
หลักสิบล่างงวดนี้ครับหลักสิบอาจารย์ให้ตัวไหนครับงวดนี้หลักสิบล่าง
ครับติดตั้งนะมีหนึ่งมีหกมีเก้า
ครับ หลักสิบล่าง169ครับผม
ครับผมส่วนหน่วยล่างก็มี4
ครับ
5 7
หน่วยล่างมี457ครับอาจารย์
ครับผม
ครับ
เด่นหนึ่งก็จับ1 4 1 5 1 7แต่ตัดชุดพอเลย
อ่า
ตัวรักชอบที่สุดเลยมันได้หนึ่งไง
ครับผม
เพราะตัววิ่งได้หนึ่งชนกันก็ได้หนึ่งนะจุดชนกันได้หนึ่งแล้วเป็นตัวเด่นหนึ่งตัวเด่น
ครับ ครับ
ที่ว่าหนึ่งมาแน่นอนวันนี้
อ่า ถ้าใครไม่ชอบตามที่อาจารย์จับให้นี้ก็จับเองได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ครับผมจับไปนั่นแหละจับมาเอออยู่นั่นแหละจับไปถูกแล้วกัน
ครับหลัก อ่า ครับผม
ถูกก็ได้เงินถูกเลย
อาจารย์ให้หลักสิบมา169นะอาจารย์
ได้ผม
อาจารย์ฟันที่หนึ่งหลักสิบ
1 นาทีผมฟันเนี่ยฟันหนึ่งก็ไม่ได้วิ่งหนึ่งเด่นหนึ่งชนกันหนึ่งเยอะ
อ่า ครับ ครับ ครับผม
ที่หนึ่งมาที่ว่าหนึ่งมาแน่ๆ
อ่า ครับผม อืมถ้าชอบหลักหกก็64 65 67นะอาจารย์
ได้ครับผมครับผมนั่นแหละ
ครับถ้าชอบหลักเก้าก็94 95 96 97
ครับผมครับ
เอ้ย 94 95 97ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ใช่ครับ
ครับแต่อาจารย์ฟันให้ก็คือแค่เด่นหนึ่งเด่นหนึ่งรองหก ครับผม
ครับถ้าเกิดมาด้วยกันก็16นะระวังมาด้วยกัน
อ่า
เคยมาบ่อยคู่นี้ชอบมาบ่อย
ครับ ครับ
จะมาเปล่าไม่รู้นะถ้ามาทำมา16ถ้ามาด้วยกัน
ครับผม เพราะอาจารย์จับคู่เด่นให้15นะอาจารย์นะ
อะไรนะจับคู่นะ
คู่เด่นอาจารย์ให้15ล่างนะครับผม
15ล่างผมชอบมาเพราะว่าคืนนี้นะบอกเข้าสูตรไอ้หลักสิบ6ตัวนะมันมีทั้งหมดตัดไป
ครับ
เข้ามาตัดเป็นชุดตัดหมดแล้ว
ครับผม
หลักหน่วยล่างกับมี6ชุดมาตัด9งวดแล้วว่าก็ปกกันไงก็ตรงเลย
ครับ
ตัดออกมาเหลือ15ตัวเดียวเลยเนี่ย
ครับ
เลยเป็นตัวชอบไปเลย
โอ
ให้ตัว้ตัด
ครับผม
15 ชุดเดียวเลย
ครับ
ที่ว่าทำมาก็โอเค อยากได้สามปีก็อีก15เยอะเลยเนี่ยจะหาไว้เนี่ย
ครับผม
สัก20 คู่
ครับ
ชอบมากเลยเนี่ย
15นี่อาจารย์ชอบเลยใช่ไหมล่าง15นี่ครับผม
ชอบ
ครับผม
เพราะว่าตัดออกมาแล้วเหลือชุดเดียวอ่ะจากตัด6ชุดเหลือหางเดียวเลย
ครับ ครับ อืม
อยากก็ฝันดีด้วย
ฝันดีด้วย
สงสัยมาแน่ๆเลย
ครับผม
คนเราเนื้อมาให้เยอะเลยเนื้อ
ครับ อืม ฝันว่าได้เนื้อเลยอาจารย์คนเอาเนื้อมาให้อะครับ
ครับสงสัยจะได้โชคนี่นะไม่รู้นะ
โอ้ ครับอาจารย์
เอาดูให้เยอะเลย
ครับ
ที่บ้านเขาบอกว่าวัวเขาเลี้ยงไว้มันตายหมดคอกเลยผ่าแจกชาวบ้านเอามาแจกคนด้วยเพราะมันเยอะวัวมันเยอะมันตายเยอะเอามาแจกกัน
ครับผม
เขาก็ได้เยอะๆทั้งนั้นเลยแจกกัน
ครับอาจารย์ ครับ ก็ย้ำนะอาจารย์นะหลักสิบล่างอาจารย์นี้169นะครับผม
ครับผม
หลักหน่วยอาจารย์ก็457
ครับ
แต่อาจารย์ให้เด่นล่างก็คือเด่น1รอง6นะครับผม
นี่16จะไม่ค่อยสมนะ
อ่า
เป็นว่า
ครับผม
ทำเองก็ทำเองก็ได้แต่ขับชอบเอาเอง
อ่า ครับอาจารย์จับคู่เด่นๆให้นี่ 15นะอาจารย์นะ
แต่ผมไม่ตัด 15ดีที่สุดลอง17กับ14อ่ะ
ครับอาจารย์
ตัวรอง
ไปหาซื้อสลากกินแบ่ง
ถ้าถือว่าด้วยกันก็16ถ้ามันก็มากกันมาก็16ก็ได้หรือไม่แน่
ครับผมครับ15นี่ก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยนะอาจารย์นะ
ผมชอบที่สุดตัวนี้ต้องทำได้ชุดเดียวเลยเนี่ย
ครับ ครับอาจารย์
จากตัดผมเหลือหางเดียว
ถ้าไม่ชอบตามที่อาจารย์จับให้นี่ก็ จับหลักเอาเองได้เลยตามที่อาจารย์ให้ใช่ไหมครับผม
นั่นแหละ ครับผมตอนนี้นั้นเอาเลยจับจัดการเลยอยู่ในนั้นเลย
ครับผมครับ ก็หลักสิบหลักหน่วยก็แม่นถือว่าแม่นนะอาจารย์นะ
เข้าหลายงวดแล้วเนี่ยเข้ามานานแล้วเนี่ยเข้าหลายงวดแล้วเนี่ยตรงนี้
ครับ งวดที่ผ่านมาถ้าอาจารย์จับเด่น8นี่ก็มา8-2ตรงๆเลยครับอาจารย์
ใช่
ครับผม
อยู่ที่เราจับจริงๆเลย
ครับ <laughs> ก็ อาจารย์ งวดนี้คือหลักนี่อาจารย์มั่นใจอยู่แล้วใช่ไหมหลักสิบหลักหน่วยเนี่ย
ครับ มั่นใจมากเลยครับเนี่ย
ครับผมครับ
หนึ่งไม้ตัดสุดแน่เลย
อืมครับอาจารย์ ครับเดี๋ยว หลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วยบนเดี๋ยวตามกับอาจารย์อีกคลิปหนึ่งนะอาจารย์นะ
เมื่
ครับผม
อไหร่มันจะได้เนี่ยให้ทุกปล่อยให้เนี่ย
อ่า ครับผมครับ ก็เดี๋ยวตามกับอาจารย์ลงให้อีกทีเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่บนนี่ก็หลักสิบหลักหน่วยบนก็มาตรงๆนะอาจารย์58ครับ
โอเคครับเข้า
อ่า ครับอาจารย์
จะเข้ายาวครับ
ครับ บ่าวเฒ่านำโชคขอบคุณครับอาจารย์
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
ครับผมแนวทางของอาจารย์ชัยสารคามเด้อครับผมเป็นแนวทางล่างครับหลักสิบหลักหน่วยนี่ถือว่าแม่นครับพี่น้องงวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้หลักสิบมา7 8 9ครับ หลักหน่วยอาจารย์ให้มา2 3 4ครับหลักสิบกับ8เข้าตรงๆครับหลักหน่วยกับ2 8 2ครับแต่ว่าอาจารย์จับคู่ให้ไปเป็นหลักเก้าเด้อพี่น้อง9 4 9 2 9 3ครับผมครับแต่ว่าหลักอาจารย์แม่นเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะขึ้น แนวทางของอาจารย์ไว้ให้ท้ายคลิปด้วยพี่น้องครับไปเบิ่งแนวทางของอาจารย์นำกันครับ แนวทางของอาจารย์ชัยสารคามครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 64 ครับผม ครับอาจารย์ให้เด่นล่างครับให้เด่น1ร่อง6เด้อครับ จับคู่เด่นให้1 5ครับ 17 14 เป็นคู่ร่องครับ หลัก10 1 6 9หลักหน่วย4 5 7ครับ ถ้าบ่ชอบตัวเด่นที่อาจารย์จับให้จับหลัก10หลักหน่วยประกบเอาได้เลยเด้อครับผมครับอาจารย์ฟัน1 5ครับ ถ้าชอบก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องครับ ชุดนี้เป็นสถิติงวดที่ผ่านมาครับหลัก10กับมา8ได้พี่น้องหลักหน่วยมา2ครับผมครับ ฝากไว้เป็นแนวทางพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องใช้วิจารณญาณครับแนวทางมีเขามีหลุดครับผมบ่าวเฒ่าขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่เข้ามารับชมคลิปครับผมขอให้ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนเงินไหลน่องท่องไหลเข้าสู่คนครับบ่าวเฒ่านำโชคขอบคุณครับสวัสดีครับ